มื้อเช้าวันนี้ ปลาแซลมอน มันแพงไง ก็เลยกระดีดมาทีละหน่อย ชิ้นหนึ่งอ่ะ มัน330กว่าบาท ก็เลยต้องแบ่งเป็น4ชิ้น อันนี้ก็ของจี้ครึ่งหนึ่ง ของออฟครึ่งหนึ่งนี่ รวมเป็นชิ้นหนึ่งนะ แล้วก็มีพวกผักรวม บรอกโคลี พริกเขียว แครอท มัน มะกอกดำ ถั่ว ขาว ถั่วลันเตา แล้วก็ใส่ ออริกาโน่ แล้วก็พริกไทย
เยอะ
ใส่เยอะมาก ดูหน้าตาไม่ดีนะ แต่ว่าสารอาหารครบถ้วนนะ
เราจะดูแต่หน้าตาไม่ได้หน้าตาดีก็เพราะว่ามัวแต่เสียเวลาจัดจาน
ฮะ อ๋อเออ
มันไม่งั้นมันต้องแยกเอาปลาแซลมอนอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ไม่ต้องโรยก็เอาไป
เออ ไม่ต้องอวยกันมาก กินกินไป
อืมอืม
อะไรก้าง <laughs> อ๋อเม็ด
แล้วก็
ไม่แล้วรสชาติอะรสชาติมันเค็มบ้างไหม ใส่เกลือไปนิดเดียว
อันนี้ไม่เค็มเลย
ไม่เค็มเลยเหรอ เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่
เดี๋ยวมัน แต่ก็ไม่เค็มเลย
เหรอ ไปเอาเกลือในตู้มาสิ เสียงฝนตกอะสิ อันนี้มันไอ้เกลือที่ใส่ไปมันหายไปไหนหมดอะเกลือ เพราะแต่มันเป็นเกลือใช่ไหม ไหนชิมสิ <laughs> มันเป็นเกลือไหมอะ เกลือพริกไทย วอนความเผ็ดมาก <laughs> ไม่ได้กินของเผ็ดเลย ดีขึ้นไหม
อืม ดีขึ้นมีความเค็มมากขึ้น
เอานี่ไปกินด้วย
เผ็ดขึ้น
อันนี้เอามาใส่แยมกับอันนี้ก็ดีนะ
โอ้ใช่ใช่
มันจืดๆ Sweet Time
เล็ก
70 เล็กก็ประมาณ20กว่าบาทนิดๆ มันคืออะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นวุ้น ข้างล่างเป็นเค้ก ข้างบนเป็นครีม ใช่ ข้างล่างเป็นครีม เอ้ย เป็นเค้ก ตรงกลางเป็น มันไม่ใช่วุ้นว่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ อร่อยดี อร่อยมากด้วย โอ้ โห สุดยอด 20 กว่าบาทจริงเหรอ
ตอนแรกเกือบจะไม่ได้เอาแล้วนะ ของหวานคือที่พึ่ง
พี่บึ้ง แปลว่าอะไร แปลว่าของคาวไม่อร่อยเหรอ
หมายถึงว่าอร่อยเสมอแม้ว่าไม่ต้องเลือกมาก เหมือนกินอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวเปียกเหรอ
พูดไม่ถูก เหมือนกินมูสที่มันแข็งตัวแล้ว แต่ว่าหวานน้อยกว่า แล้วก็มีครีมพวกนี้อยู่ข้างบน
แต่ครีมมันอร่อยดีนะ เมื่อวานเนี้ยที่กินไอ้ขนมที่มันมีครีมอยู่ข้างในอ่ะ ครีมก็อร่อยมากเลยนะ ครีมแบบเนี้ย
ที่นี่วางใจเรื่องขนมได้เลย
มื้อว่างตอนบ่าย ที่ต้องกินมื้อว่างเพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะพวกเรากินมื้อหนักอ่ะประมาณ2มื้อก็คือมื้อเช้ากับมื้อเย็น ทีนี้ตอนเช้าพอเราตื่นมาปุ๊บก็กินข้าวเช้าประมาณสัก9โมง ถ้าตื่นเร็วหน่อยก็8โมง กินเสร็จก็10โมง9โมง10โมงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม คือปกติจะกินมื้อเย็นตอน6โมง อย่างช้าถ้าเกิดเราออกไปเที่ยว แล้วกลับมาดึกก็ประมาณทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่ม ถ้าเกิดว่าไปกิน6โมงเลยอ่ะ เราไม่กินมื้อบ่ายอ่ะ ไม่กินมื้อว่างอ่ะ มันก็จะหิว พอเราหิวปุ๊บ เราก็จะกินแบบมื้อเย็นแบบหนักมากเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีมื้อว่าง มื้อบ่าย แต่จะไม่กิน3มื้อแบบหนักๆ เพราะว่าขี้เกียจทำ ไม่ใช่หรอก ขี้เกียจทำ ทำกับข้าวทีนี้ก็โอ้ เสียเวลา มื้อบ่ายก็จะกินแบบพวกเบาๆ <laughs> คำว่าเบาๆก็คือขนม เบาๆมันฟังดูดีใช่ป่ะ ขนมฟังดูไม่ค่อยดี นี่ อะไรก็ไม่รู้ จิ้มจิ้มมา ถามเขาว่า sweet Sweet เดี๋ยวลองดูซิว่า sweet จริงไหม เหมือนพายนะ อะไรวะ เท่าที่รู้คือไม่ sweet เลย ตอนแรกนึกว่าของหวาน แหวะออกมาแล้วอ่ะ มันก็ดูไม่ออกอยู่ดีนะ แต่มันเป็นของคาว เนี่ย นี่ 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 เจอแล้ว เจอไส้ละ นี่ มันเหมือนไอ้นี่ว่ะ หมูทรงเครื่องอ่ะ ก็อร่อยดีนะ แต่นึกว่าเป็นของหวานไง แต่อร่อย อร่อย พูดถึงหมูนะ เนยนึกขึ้นได้เลยอ่ะ เมื่อวานนี้ไปซื้อเคบับใช่ป่ะ แล้วเขาก็ถามว่า เอาหมูหรือไก่ Chicken or pork ตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจ พอกลับมา เอ้ย เดี๋ยวนะ เคบับ มันมีหมูได้ด้วยเหรอวะ เขากินหมูกันด้วยเหรอ ก็เลยสงสัย เอ๊ะ แสดงว่าที่แอลเบเนียนี่คือเขาไม่ได้เคร่งศาสนาป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเคร่งศาสนา อิสลามอ่ะ ทั้งร้านอ่ะ เขาต้องห้ามมีหมูเลยนะ ต้องมีแต่ไก่นะ ใช่ป่ะ แสดงว่าคนขายก็ไม่ได้เป็นอิสลามนะ ที่นี่ก็มีทั้งโบสถ์คริสต์แล้วก็มัสยิด อันนี้ครัวซอง ต้องเป็นของหวานแน่นวล ตัดไม่ออก ติดเชื้อออฟมา อุ้ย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 เฮ้ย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  อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไร มันเป็นไร ไอ้ครั้งที่แล้วก็อย่างนี้แหละ ตัดวิดีโอก่อนหน้านี้นะ มือไปโดนอะไรก็ไม่รู้ มันกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย ก็เลยต้องตัดไอ้ช่วงแรกออกหมดเลย อุตส่าห์ตัดมาจะเสร็จอยู่แล้ว เสร็จอยู่แล้ว กำลังจะ render ออกมา มันเหมือนแบบจิ๊กซอว์เราต่อเสร็จแล้วนะ แล้วทีนี้มันมีหมา มันมาเหยียบจิ๊กซอว์ของเราอ่ะ กระจัดกระจายหมดเลย เราต้องต่อใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดไอ้ส่วนนั้นออกไป <laughs> กลับเข้ามาครัวซองของเราต่อ ที่บอกว่าติดเชื้อออฟมาเพราะว่าออฟชอบใช้ช้อนใช่ไหม แบบผู้ดีไม่อยากให้มือเลอะ ปกติใช้มือนะ นี่ไส้บลูเบอร์รี่ น่าจะใช่นะ หรือสตรอเบอรี่ไม่รู้นะ อร่อยมากอันนี้ สุดยอด ของหวานกับของคาวอาหารที่นี่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ กินได้เต็มคราบ นี่ไส้ น่าจะเอาแยมมาใส่เนาะ แยมเพิ่มปริมาณ <laughs> มื้อเย็นวันนี้ ข้าวเกรียบอีกแล้ว ยังไม่หมดสักที แล้วก็ไส้กรอกแอลเบเนียอีกแล้ว กินทีละหน่อย แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มาใหม่ มาใหม่ แฮมเบอร์เกอร์เอาไปปิ้ง เอ้ย เอาอะไรไป เอาไปอบ ไม่รู้สุกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองกินดูก่อน เดี๋ยวมันสุกเปล่าวะ สุก สุก อร่อย แล้วก็ขนมปัง ไส้กรอก เดี๋ยวแหวะไส้ให้ดู มีไส้กรอก มีมะกอกเขียว มีพริก นี่ ท่าทางจะอร่อยนะ ซื้อมาทีนึงมันหลายชิ้นไง แล้วเขาก็คำนวณมาให้ทีเดียว เขาไม่ได้บอกว่าราคาเท่าไหร่ แต่มันไม่ได้แพงอ่ะ โว้ <laughs> อร่อยว่ะ แล้วก็ผัก <laughs> ลืมอะไรรู้ป่ะ ลืมพริก ออริกาโน่ จริงๆเขาเอาไว้ใส่พิซซ่านะ แต่ว่ามันมีประโยชน์ไง โรยไว้ โอ้ย
<laughs>
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืมเป็นไง
จริงๆต้องเว้นเทใส่นี่นะ ลืม ช่างมันเถอะ ทาเอง <laughs>
นี่อันนี้ใช่เนื้อแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม
เนื้อแฮมเบอร์เกอร์
อืมอร่อยอ่ะ
ถูกดีด้วย ที่นี่เนื้อถูกนะ แต่ปลาแพงว่ะ มันติดทะเลไม่ใช่หรอ ทำไมปลาแพงวะ
ของเราก็ปลาแพงยกเว้นปลาน้ำจืด
เออเนอะ
ปลาทะเลเราก็แพง อืมอร่อย ซีโร่
มื้อเช้าวันนี้ ไข่กวน จริงๆก็ไม่ได้กวนเนอะมันเหมือนเป็นผัดเลยนะ ผัดไข่ มีมะกอก มีพริกแดงที่ไม่เผ็ดเลย แล้วก็มีหัวหอม มีหัวหอมอันเล็กๆ แล้วก็ไข่ แล้วก็ออริกาโน แล้วก็พริกไทย ข้าวเกรียบ กล้วย จริงๆแล้วมันไม่ได้กินด้วยกันนะ แต่ว่าขี้เกียจล้างจานไง เอามาคนละครึ่ง กล้วยกับส้มกินกับโยเกิร์ต แล้วก็มูสลี่ แล้วก็เบียร์ เอ้ย ไม่ใช่ น้ำส้ม น้ำส้ม
ส้มยี่ห้อ อะไรนะพิวยี่ห้อพิวเซนเนอร์
พรีเซนเนอร์
<laughs> สมน้ำกล้วย วันนี้เค็มน้อยนะ เอ้ยไอของคาวน้อย
ชอบกินคำใหญ่อ่ะ เดี๋ยวหมดเร็วนะ
กินลำนี้
เออ
อืม
กินคำเล็กๆดีจะได้หมดช้า
อืมมันคืออะไรอ๋อไข่กับ พริกโอริกาโน่ อืม
ๆเป็นไงไหม
อืมจืด
จืดเหรอ
หรือจะหาว่าอร่อยทุกอย่าง
มันไม่มีเครื่องปรุงนี่ มันไม่มีเครื่องปรุงนี่ เห็นมันขายเยอะมากเลย ลองชิมซิว่ารสชาติมันเป็นยังไง เฮ้ย เดี๋ยวดิกล้องตามไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ รู้จักมุมกล้องเลย เป็นไง
ก็ รสชาติจางๆนิดนึง เป็น เหมือนมะ ซอสมะเขือเทศที่มีเนื้อแบบจาง
มะเขือเทศอะไรเราโว้
ๆมีความเค็ม
ป้ายมันเป็นแบบนี้ เออ มีมะเขือเทศจริงด้วย มีพริก มีกระเทียม มีหัวหอม
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ตรงนี้มันน่าจะเป็นชีสนะ ไอ้ขาวๆเนี่ย อ้าว นึกว่าเผ็ดว่ะ
อุตส่าห์มีลูกพริก
นึกว่าพริกเผาแบบอารมณ์พริกเผาไง
พริก เออเห็นบอกว่าซื้อพริกเผา
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ ไม่เค็มด้วย
ไม่เป็นไรกินแป๊บเดียวก็หมด
ไม่มีรสชาติอะไรเลย